เข้าสู่ช่วงข่าวดีมีทุกภาคในช่วงแรกนี้นะคะคุณผู้ชมดีดีพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานมหกรรมอาหารและของดีอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ไปดูการแข่งขันส้มตำลีลาตำตำตำแล้วก็ตำตำตำนะคะคุณผู้ชมโอ้โหแต่ละทีมเนี่ยโชว์ฝีมือปรุงส้มตำโอ้บอกได้คำเดียวนะคะว่าแซ่บอย่าบอกใครไปดูกันค่ะ เป็นยังไงคะนี่ไงคะ ไฮไลท์เด็ดสำหรับงานมหกรรมอาหารและของดีอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้โหที่เรียกเสียงหัวเราะและความสนุกสนานได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือการแข่งขันส้มตำลีลาโดยผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันหกทีมนะคะประกอบด้วยค่ะอบตวังสารค่ะกลุ่มสตรีตำบลวังสารโอ้มีแต่กลุ่มสตรีทั้งนั้นเลยนะกลุ่มสตรีตำบลวังหินก็ด้วยกลุ่มสตรีตำบลวังโป่งก็มา กลุ่มสตรีตำบลซับเปิบก็ตำด้วยและสุดท้ายค่ะกลุ่มสตรีตำบลท้ายดงโอ้โหก็รำแบบนี้สวยงามอย่าบอกใครนะสนุกสนานครื้นเครงไม่มีใครยอมใครหรอกค่ะพากันจัดเต็มจุใจไปเลยทั้งเครื่องแต่งกายแต่งหน้าทำผมยังสวยงามจนเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์แข่งขันกันหน่อยนะสากครกเนี่ยมาให้พร้อมนะวัตถุดิบสำหรับตำส้มตำรวมถึงเครื่องปรุงต่างๆอย่าให้ขาดเชียวล่ะซึ่งไม่ได้รับสัญญาณแข่งขันแต่ละทีมก็ต่างงัดสูตรเด็ดโชว์ฝีมือปรุงส้มตำอย่างสุดความสามารถไอ้นี่สงสัยหลังจากปรุงส้มตำกันแล้วก็มาเต้นบนเวทีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นครื้นเครงเลยทีเดียวนะคะส่วนใหญ่ก็แต่งกายด้วยชุดไทยด้วยนะคะหวังพิชิตใจกรรมการ ทีนี้เรามาดูหลังจากได้ชิมส้มตำของทั้งหกทีมกันแล้วผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศมาเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ แทนแทนแทนกลุ่มสตรีตำบลวังสารค่ะตามมาด้วยรองชนะเลิศก็คือกลุ่มสตรีตำบลวังหินขึ้นรับมอบรางวัลตามลำดับกันไปเลยโดยมีกองเชียร์ของแต่ละทีมคอยส่งเสียงปรบมือแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลานับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสร้างสีสันเรียกรอยยิ้มและสร้างความสนุกสนานได้อย่างครื้นเครงโอ้โหเป็นยังไงคนนี้นะลีลาการตำไม่ธรรมดานะคะดูจากการแต่งกายโยกย้ายไปด้วยโอ้โหนะนอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีการประกวดร้องเพลงกันด้วยเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคงคงจะได้เห็นบนเวทีแบบนี้เลยนะคะ
ความได้กำหนดนโยบายการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ
การแข่งขันการจัดกระเช้าอินทรีย์ การแสดงดนตรี
และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน
รำวงย้อนยุคด้วยมีกิจกรรมเล่นเกมสนุกสนานกันหน่อยจับคูปองชิงรางวัล งานนี้จัดขึ้นที่ตลาดสดองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองเพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ในชุมชนที่ผลิตได้มาตรฐานให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการใช้จ่ายหมุนเวียนกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะโอ้โห น่าสนุกสนานจริงเชีย นี่ของดีทั้งนั้นเลยที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า